เรื่องคุกเข่าไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีทางได้แน่นอน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน toypla รีวิวนะครับผม และในครั้งนี้นะครับ ผมก็นำเจ้ากล่องนี้นะครับมา review ให้ชมกันนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าด้านหน้ามันมี สอง ตัวใช่ไหมครับอ่าและด้านในมันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับ ผมฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์และกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม จากที่เห็นนะครับด้านหน้ากล่องนะครับมี สอง ตัวนะครับ นั่นก็แสดงว่าในกล่องนี้นะครับจะมีโมเดลมาให้ด้วยกัน สอง ตัวในกล่องเดียวนั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้ากล่องเนี้ยนะครับมันมีขายมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนเมื่อปี สองพันสอง นะครับ ก็ประมาณ สิบเก้า ปีมาแล้วนะครับ แต่รายละเอียดด้านในจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ ความง่ายในการประกอบนะครับสำหรับ สอง ตัวนี้เลยนะครับ ประกอบง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าพลาสติกเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งนะครับ ซึ่งพลาสติกในยุคนั้นอ่ะมันจะต่างจากยุคปัจจุบันพอสมควรเลยนะครับ มันจะดูแบบแข็งๆหน่อยแล้วก็ยืดหยุ่นน้อยนะครับ การประกอบเนี่ยประกอบง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นโมจีนเนี่ยในยุคนั้นผมว่าน่าจะแบบโอ้โหปวดมือครับ อาจจะต้องตกแต่งเพิ่มเยอะมาก แต่นี้ดีที่ว่าเป็นบันไดนะครับ ก็เลยแบบประกอบได้โอเคหน่อย ประกอบง่ายนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับ สอง ตัวนี้นะครับ ความง่ายในการประกอบผมขอให้ ห้า เต็มเลยครับ มาต่อกันในข้อรายละเอียดของโมเดลนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีละตัวนะครับ ขอเริ่มจากตัวกันดั้มก่อนนะครับ ตามยุคตามสมัยนะครับ ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้ในปัจจุบันนี้คือมันจะสวยกว่านี้มากๆนะครับ ถ้าใครที่เคยซื้อมาประกอบเนี่ยจะรู้เลยว่ามันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ รายละเอียดก็แบบเนี่ยเห็นไหมครับ อย่างที่ผมเคยพูดก่อนๆหน้านี้เลยเห็นไหมครับ พวกโล่เนี่ยถ้าเป็นยุคใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะเดินเส้นเดินลายอะไรมาให้บ้างนิดหน่อยใช่ไหมครับ แยกสีนู่นนี่มาให้ แต่อันนี้คือจะเรียบไปเลยเห็นไหมครับ ฝาเท้าถ้าเป็นยุคนี้นะครับ ไม่มีนะครับแบบนี้ เรียบๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นยุคนี้ก็จะแบบมีเส้นมีลายนะครับ แล้วก็ไม่แบบ ประกบแบบนี้ด้วย อันนี้มันจะประกบแบบ ขาเนี่ยแยกเป็นสองซีกนะครับ แล้วก็ประกบเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่ง สมัยนี้ไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงกระโปรง ตรงแบบแยกสีต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ทำมาได้แบบยุคนั้นนะครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าปัจจุบันนี้ก็จะสวยกว่าเยอะเลย สำหรับตัวนี้นะครับ ซากุก็ไม่ต่างอะไรมากเรื่องสีสันแล้วก็รูปลักษณ์นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะมากอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นในปัจจุบันมันก็จะสวยกว่านี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันจะแน่นกว่านี้ แล้วมันก็จะเก็บได้แบบค่อนข้างครบมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็ยังดีที่ว่าเดินลายตรงเท้ามาให้เห็นไหมครับ ก็ยังพอมีอะไรให้บ้างนะครับ แต่ก็ยังถือว่าตามยุคตามสมัยนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับ รายละเอียดของโมเดลผมขอให้สามดาวแล้วกันครับมาต่อกันในข้อจุดขยับของโมเดลนะครับ ผมขอเริ่มทีละตัวเลย ขอเริ่มจากกันดั้มก่อน เริ่มจากหัวนะครับ ซ้ายขวานิดหน่อยนะครับ ก้มเงยนี่น้อยมากเลยนะครับ นิดเดียวเอง แขนกางขึ้น ได้แค่นี้นะครับ แต่ถ้ายกขึ้นแบบนี้ก็ ยกได้สุดนะครับ อันนี้ก็ต้องไปแบบมิกเอาเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงท่อนแขนเนี่ยหมุนแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะหมุนตรงแถวข้อศอกถ้าเป็นยุคใหม่ๆนะครับ มันจะหมุนตรงช่วงนี้นะครับ แต่อันนี้มันจะหมุนตรงนี่ช่วงข้อต่อนะครับ แล้วก็ตรงข้อพับนะครับ ยกได้แค่นี้เอง ไม่ถึงเก้าสิบองศาด้วย น้อยมากนะครับ อันนี้โล่นะครับ ยกได้แค่นี้นะครับ นี่หมุนแล้วยกได้แค่นี้นะครับ ตัวนี้นะครับไม่สามารถขยับได้นะครับ มันยึดติดไว้เลยนะครับ ได้ประมาณนี้ส่วนมือนะครับ ได้แค่หมุนเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่า นี่ให้ดูก่อนมันเป็นจอยแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ ซึ่ง ทำให้มันไม่สามารถแบบยกขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ มันจะได้แค่ หมุนแบบนี้เท่านั้นนะครับ มาต่อที่กระโปรงหน้านะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ แทบดึงไม่ออกเลย น้อยมากข้างๆ ได้ประมาณนี้นะครับ นี่กางขา ได้ <laughs> กางขาได้น้อยมาก นี่กางขาได้แค่นี้เอง น้อยมากๆนะครับ ยกขาขึ้นก็ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันติดตรงกระโปรงด้านหน้าของเขาเนี่ยนะครับข้อพับก็ถือว่าโอเคหน่อย แต่ถ้ามันยกไปข้างหน้าไม่ได้ ต่อให้พับมาข้างหลัง มันก็ยืนไม่ได้อยู่ดีนะครับ เรื่องคุกเข่าไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีทางได้แน่นอน มาตรงข้อเท้า กดลงขึ้นนะครับ ได้พอประมาณเลยนะครับ ส่วนโยกซ้ายขวาเนี่ยโห ไม่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ มาต่อกันที่ตัวนี้นะครับอ่า เริ่มจากหมุนซ้ายนะครับ หันขวาก็ได้เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้หมุนได้แบบ เกือบรอบเลย หัวหมุนได้เยอะมาก ก้มเงยนะครับ ได้แค่นี้เองน้อยมากๆนะครับ อ่าแขนกางขึ้นนะครับ ได้แค่นี้นะครับ นิดเดียวน้อยมาก แต่ถ้ายกขึ้นแบบนี้ก็ยกขึ้นได้สุดปกติเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าสามารถหมุนตรงท่อนแขนได้ จะหมุนด้านบนนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบ ค่อนข้างจะเป็นแบบยุคใหม่นะครับ แล้วก็ตรงข้อศอกก็หมุนได้เหมือนกันนะครับนี่ ข้อพับได้เท่านี้นะครับ เก้าสิบ องศานะครับ ส่วนตรงมือนะครับ จะเหมือนกับตัวกันดั้มเลย จะได้แค่หมุนนะครับ ยกขึ้นลงไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นแท่งแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไป นะ มาดูกระโปรงหน้านะครับ กระโปรงหน้าตัวนี้ โอ้โห ให้ดู มันแทบขยับไม่ได้เลยนะครับ มันติดนะครับ มันติดไอ้ตรงช่วงเอวของเขาเนี่ย เวลาจะยกขึ้นอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ย ยกให้ดูเลยแล้วกัน ได้แค่นี้ จัดท่ายากมากบอกเลย อ่ะ งอ ปึ๊บ แค่นี้ไม่ถึง เก้าสิบ ด้วยนะครับ น้อยมากนะครับ กางขา นี่ เนี่ย สุดแล้วได้แค่นี้แหละ โอ้โห หมุนแบบนี้ก็ได้น้อยนะครับ หมุนตรงช่วงท่อนบนเนี่ย ให้มันหมุนออกเนี่ยนะครับ ปลายเท้านะครับ นี่น้อยมากๆเลยนะครับสำหรับสองตัวนี้สำหรับสองตัวนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยมันขยับได้น้อยสุดๆนะครับ จัดท่าที่ทำได้จริงๆเลยนะ ยืนเท่ๆเท่านั้นเลยนะครับ เว้นซะแต่ว่าจะเอาไปโมใหม่นะครับ ให้มันขยับได้มากกว่านี้ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าตัวมันเองเนี่ยมันขยับได้น้อยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องตัวนี้กันหน่อยนะครับ เป็น backpack ของกันดั้มด้านในนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่พวกอะไรเก็บไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในก็โอเคอยู่นะครับ เป็นกล่อง ถ้า modify เพิ่มนะครับ ตกแต่งเพิ่มก็จะสวยมากนะครับ สามารถเก็บพวกชิ้นส่วนอะไรได้นะครับ นี่ พวกมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยัดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ปิดได้ แจ๋วเลยนะครับ ปืนนะครับ ขยับได้แค่นี้นะครับ นี่ตัวเล็งศูนย์เล็งแค่นี้เองนะครับ ปืนกระบอกนี้ขยับไม่ได้เลยนะครับ มันเป็นแบบสองชิ้นแผ่นๆแบบเนี้ยประกบเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นปืน กระบอกนี้ด้วยเหมือนกันเลยนะครับ เป็นแผ่นๆประกบจบเลย ดาบนะครับนี่ ซึ่งแตกต่างกับยุคนี้มากๆนะครับ ในสองตัวนี้นะครับ ไม่มี part ใสเลยนะครับ ไม่มีแผง runner แบบใสเลย จะมีแบบทึบหมดเลยนะครับ ดาบก็ต้องทำสีเองด้วยนะครับสำหรับผมในข้อจุดขยับของโมเดลนะครับ ผมขอให้สองดาวครับ มาต่อกันในข้อความแข็งแรงของโมเดลนะครับสำหรับผมขอเลือกตัวนี้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ ความแข็งแรง ผมขอพูดถึงสติกเกอร์ด้วยนะครับ อ่ะทำให้ดูเลยตรงปาก เป็นไงครับ หลุดแทบไม่ออกแรง ทิ้งเลยแล้วกันนะครับทำสีใหม่ อย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะตรงนี้ หลุด เห็นไหมครับ หลุดง่ายมาก นี่ เอาไว้ข้างนอกก่อน ตรงตา จริงๆตรงตาผมก็ว่าหลุดง่ายแต่ทีเนี้ยเป็นเพราะว่ามันอยู่ด้านในเกาะมันก็เลยแบบค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับ นี่มีเท่านี้แหละนะครับแล้วก็ช่วงตัวนะครับก็หลุดง่ายนะครับ แล้วก็ตรงขานะครับ นี่ตรงนี้ก็หลุดง่ายเหมือนกันนะครับ นี่ ตัวนี้ความแข็งแรงสำหรับผมเนี่ย พูดถึงสติกเกอร์เนี่ยมัน มันเป็นค่อนข้างแบบหุ่นยุคเก่านะครับมันก็เลยแบบติดสติกเกอร์ตรงปาก ตรงหลายๆที่ที่มันต้องติดสติกเกอร์เนี่ยนะครับถ้าเป็นยุคนี้ ตรงเขาเนี่ยเขาก็แยกสีมาให้ใช่ไหมตรงปากตรงตาเนี่ยเขาก็แยกสีมาให้หมดนะครับแต่อันนี้มันก็ติดสติกเกอร์หมดเป็นหุ่นยุคแรกๆอ่ะนะครับต้องทำสียังไงก็ต้องทำสีแน่นอนนะครับมันถึงจะดูดีนะครับสำหรับตัวต่อไปนะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีสติกเกอร์ให้ติดมากมาเลยตรงนี้ หลุดแล้วเนี่ย ปึ๊บ เรียบร้อย หลุดแล้ว นะครับ วางเลยนะครับ ตรงตาตรงตามันอยู่ด้านในเกาะนะครับมันก็แน่นอยู่แล้วอ่ะดูฝั่งนี้บ้าง เห็นไหมครับ หลุดแล้ว ยังไม่ได้แงะเลยนะครับ ปล่อยเลยแล้วกัน ตรงนี้ตรงกระโปรงถ้าไม่ได้ติดเกาะเนี่ยหลุดนะความแข็งแรงเนี่ยมันก็ระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ถ้าให้ยืนเฉยๆเนี่ยโอเคอยู่นะครับที่หลุดง่ายจริงๆเลยน่าจะเป็นหัวนะครับ แทบไม่ต้องออกแรงนะครับดึงออกง่ายมาก นี่หลุดง่ายสุดๆนะครับ นี่แล้วก็ตรงเกาะด้านไหล่โล่ตรงไหล่นะครับก็หลุดง่าย ที่เหลือก็ ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับใช้ได้อยู่ยืนเท่ๆได้นะครับแต่ที่สำคัญเลยต้องทำสีนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับความแข็งแรงนะครับผมขอให้สามดาวแล้วกันครับ มาต่อกันในข้อความคุ้มค่าของโมเดลนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เราได้เลยคือมีโมเดลสองตัวนี้นะครับมาให้ในกล่องเดียวนะครับ แล้วก็มีนี่ backpack ที่เป็นกระเป๋าใส่ของนะครับแล้วก็มีมือนะครับนี่ที่จับปืน Assault Rifle อยู่นะครับแล้วก็เป็นเหมือนปืนไรเฟิลแล้วก็อีกอันนึงก็เป็น Submachine Gun นะครับ แล้วก็มีมือมาให้เอาไว้จับดาบนะครับและนี่ก็ดาบของเขานะครับสองเล่มนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับมีให้ก็คือปืนนะครับปืนกลนะครับแล้วก็ปืน rocket นะครับแล้วก็มือ เปล่าๆนะครับแบบไม่ได้จับอะไรอีกหนึ่งข้างนะครับทั้งหมดนี้นะครับ ราคาณตอนนั้นนะครับ ในตอนนั้นอ่ะสองตัวเนี้ย วางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อประมาณเดือนเมษายนนะครับปี สองพันสอง นะครับก็ประมาณ สิบเก้า ปีที่แล้วนะครับตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในราคาตอนนั้นนะครับที่เขาขายอยู่ ราคาประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพั พันสามร้อยห้าสิบ เยนนะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อย นิดๆนะครับ ถ้าเข้าไทยมาจริงๆก็ประมาณ ห้าร้อย หกร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะได้นะครับ ไว้ตั้งโชว์เป็นคอลเลกชันแบบ รุ่นเก่าอะไรแบบนี้ก็จะหายากนิดนึงนะครับนะครับ ในเว็บต่างประเทศที่เป็นเว็บญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะเขียนว่าโซเอาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้อาจจะต้องแบบสืบค้นดีๆเลย หาดีๆก็อาจจะพอเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ก็อาจจะยากหน่อย ถึงแม้ว่ารายละเอียดจะไม่ได้เยอะมากนะครับ การขยับก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ แต่ในราคาประมาณนี้ได้สองตัวที่เป็น hg ยืนเท่ๆคู่กัน หรือว่าจะเอาไปโมตกแต่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับผมเนี่ย ในข้อนี้ความคุ้มค่าของโมเดลผมขอให้ห้าเต็มเลยครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากผมเท่านั้นนะครับ สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนได้นะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ คลิปทอยพานะครับ หรือคลิปอื่นๆนะครับ ที่อยู่ในช่องทอยพานะครับ ผมต้องรบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับครั้งนี้ก็คงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ